ข้อ 26 ฎีกาสีหสูตรนั้นว่าบทว่าสันทิฏฐิกังความว่าชื่อว่าอันบุคคลพึงเห็นเพราะเป็นผลอันไม่เป็นไปในสัมปรายภพคืออันบุคคลพึงเสวยเองเป็นของประจักษ์เฉพาะตัวคือเป็นไปในทิฏฐธรรมหลายบทว่าสาโหทานันติสัทธามัตตเกเนวะติทติความว่าทายกย่อมวงเล็บไม่หยุดอยู่ด้วยเหตุเพียงความเชื่ออย่างนี้ว่าขึ้นชื่อว่าทานยังประโยชน์ให้สำเร็จเป็นของดีอันบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นสรรเสริญหลายบทว่ายังทานังเทติความว่าบุคคลให้ทายธรรมใดแก่ผู้อื่นหลายบทว่าตัสสะอธิปติหุตวาเทติความว่าทายกครอบงำความโลภเสียด้วยดีชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งทานนั้นให้เพราะความโลภนั้นครอบงำไม่ได้พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าโยหิดังนี้เป็นต้นเพื่อแสดงคำทั้งสองนั้นคือณทาโสณสหายโยโดยในอันคล้อยตามและโดยในอันตรงกันข้ามทายกชื่อว่าเป็นทาสวงเล็บแห่งทานให้เพราะเป็นผู้เข้าไปใกล้ต่อความเป็นทาสแห่งตัณหาทายกชื่อว่าเป็นสหายแห่งทานให้เพราะสละความเป็นของไม่เป็นที่รักแห่งทายธรรมนั้นทายกชื่อว่าเป็นนายให้เพราะเปลื้องตนจากความเป็นทาสแห่งตัณหาในทายธรรมนั้นครอบงำเป็นไปอีกอย่างหนึ่งบุคคลใดชื่อว่าเป็นทายกเพราะให้เป็นปกติผู้นั้นโดยประเภทแห่งความเป็นไปในทานมีประการเป็นสามคือทาสแห่งทานสหายแห่งทานนายแห่งทานเพื่อจะแสดงจำแนกความที่ทายกมีประการเป็นสามนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าโยหิเป็นต้นข้าวและน้ำเป็นต้นชื่อว่าทานเพราะอาจว่าเป็นของควรให้บรรดาทายกทั้งสามจำพวกนั้นบุคคลชื่อว่าเป็นดุจทาสเพราะเป็นไปในอำนาจวัตถุที่ตนบริโภคเองเหตุที่ตนถูกตัณหาครอบงำชื่อว่าเป็นดุจทาสเพราะเป็นไปในอำนาจแห่งวัตถุที่ตนไม่ให้แก่ชนเหล่าอื่นแม้เช่นนั้นพระอรรถกถาจารย์กล่าวคำว่าทานะสังขาตัสสะทายธรรมสะทาโสหุตวานี้ก็ด้วยความที่ข้าวและน้ำเสมอกันทายกชื่อว่าเป็นสหายให้เพราะตั้งของที่ตนพึงบริโภคและของที่พึงให้แก่ชนอื่นไว้โดยเสมอเสมอกันทายกชื่อว่าเป็นนายให้เพราะไม่เป็นไปในอำนาจแห่งทายธรรมเองวงเล็บแต่ทำทายธรรมนั้นให้เป็นไปในอำนาจของตนอีกอย่างหนึ่งผู้ใดบริโภคของประณีตด้วยตนให้ของเลวแก่ผู้อื่นผู้นั้นชื่อว่าทาสแห่งทานเพราะถึงความเป็นคนเลวมีการให้ของเลวนั้นเป็นนิมิตผู้ใดบริโภคของเช่นใดด้วยตนให้ของเช่นนั้นนั่นแลแก่ผู้อื่นผู้นั้นชื่อว่าสหายแห่งทานเพราะถึงความเป็นผู้เสมอกันด้วยอันสละภาวะคือความเป็นคนเลวและคนยิ่งมีการให้ของเสมอกันนั้นเป็นนิมิตผู้ใดบริโภคของเลวด้วยตนให้ของประณีตแก่ชนเหล่าอื่นผู้นั้นชื่อว่านายแห่งทานเพราะถึงความเป็นผู้ประเสริฐมีการให้ของประณีตนั้นเป็นนิมิตไม่ใช่เป็นผู้ปราศจากเดชเพราะความสำเร็จแห่งเดชทายกชื่อว่าเที่ยวไปร่วมกันคือเป็นไปด้วยกันเพราะไปคือเที่ยวร่วมกันภาวะแห่งผู้เที่ยวไปร่วมกันนั้นชื่อว่าสหับยตาคือเป็นไปด้วยกันเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าสหภาวังเอกีภาวังคตาอีกอย่างหนึ่งบทว่าอสิตัสสะได้แก่ผู้อันเครื่องผูกคือตัณหาผูกไม่ได้